หลวงพ่อเจ้าขาบ้านไม่ทราบว่าลูกมีเวรมีกรรมอะไรตั้งแต่ได้พระคำข้าวมหาลาภหลวงพ่อไปแล้วเวลาไปซื้อของแม่ค้าทีไรมันชอบทอนเกินทุกครั้ง มันก็ดีเนี่ยจะไปว่า
เออนี่
ฮะ
ต้องแก้กรรมนะ
แค่แค่ยังไงเมตตาด้วยครับหลวง
ไอ้ที่เกินมาให้ฉันเนี่ย
โอ้ยที่โธ่ไปทั้งนึกว่าจะโมทนาด้วยอ๋อต้องแก้
ก็โมทนาไงเรามาให้ฉันทั้งหมดเรื่องราวไป
โอ
ฉันก็รับกรรมแทนไปไม่เป็นไร
้ อ๋อเรื่องเอาเงินมาให้รับกรรมแทนที่หลวงพ่อยินดีเหรอครับ
เออพร้อมพร้อมพร้อม
โอ้หายากนะพระอย่างนี้ อ๋อ ครับ อ่าแล้วก็เป็นอยู่อย่างนี้เป็นประจำแรกๆก็คิดจะเอาไปคืนแต่มาคิดอีกทีเอ๊ะเขาให้เรามาแล้วก็น่าจะเอาเออดีตอนท้ายบอกมาทำบุญหลวงพ่อ ก็เป็นอันว่าเงินที่เกินมาทุกครั้งลูกได้ถวายสังฆทานแล้วขออุทิศเจาะจงให้หลวงพ่อขอให้หลวงพ่อหายโรคภัยไข้เจ็บโดยฉับพลันด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ไม่รวยจ้ะ เออดีมากดีมากขอบใจขอบใจนะจ๊ะรวยรวยลูกเอ
แม้ไอ้ฉับพ้ลันนี่หวาดเสียวนะหลวงพ่อ
ย
กลัวจะพุบฟับไปเลย <laughs> กราบกราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงหู